ประวัติและตำนานแม่นางกวัก ตำนานที่สอง อีกตำนานหนึ่ง เป็นตำนานที่แต่งเพิ่มเติมจากเรื่องของท้าวกกขนาถในรามเกียรติ์ของไทย ที่เป็นที่มาของตำนานหนึ่งของลพบุรี มีเรื่องราวว่า นางกวักเป็นลูกสาวคนเดียวของปู่เจ้าเขาเขียวหรือท้าวพนัสบดี ซึ่งเป็นเจ้าชั้นจตุมหาราชิกา มีตำแหน่งเป็นพนัสบดี คือเจ้าป่าเจ้าเขาลำเนาไพรทั้งปวง ครั้งนั้น อสูรหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนกับปู่เจ้าเขาเขียว ชื่อท้าวอนุราช ถูกพระรามเอาศรต้นกก แผลงศรไปถูกทรวงอก แล้วตรึงร่างไปติดกับเขาพระสุเมรุ แล้วสาปว่า ตราบใดที่บุตรของท้าวอนุราชทอใยบัวเป็นจีวร เพื่อถวายแด่พระศรีอริยเมตไตรที่จะเสด็จมาตรัสรู้ จึงจะพ้นคำสาป ท้าวอนุราชจึงมีชื่อเรียกว่าท้าวกกขนาถอีกชื่อหนึ่ง และนางนงประจันบุตรสาวของท้าวกกขนาถซึ่งต้องอยู่คอยปฏิบัติพระบิดา และพยายามทอจีวรด้วยใยบัว เพื่อให้เสร็จทันถวายพระศรีอริยเมตไตรที่จะเสด็จมาตรัสรู้ในภายหน้า เมื่อนางนงประจันมาคอยดูแลพระบิดาอยู่ที่เขาพระสุเมรุนั้น ฐานะความเป็นอยู่ของนางลำบากมาก ทำให้ปู่เจ้าเขาเขียวเกิดความสงสารจึงส่งนางกวักบุตรสาวมาอยู่เป็นเพื่อน ด้วยบุญญาฤทธิ์ของนางกวัก จึงได้บันดาลให้พ่อค้าวานิชและผู้คนทั้งหลายเกิดความเมตตาพากันเอาทรัพย์สินเงินทองและเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้นางประจันเป็นจำนวนมาก ทำให้ความเป็นอยู่ของนางสุขสบายขึ้น รูปปั้นนางกวักจะเห็นว่าจะยกมือขึ้นกวักระดับเสมอปาก แปลว่ากินไม่หมด แต่ถ้ากวักตามลงมามากกว่าปาก จะแปลว่ากินไม่พอ